สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตผ้าร่มเน้นแบรนด์กีฬานะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 9,179 บาทนะคะ น้ำหนัก 16.69 กิโล คิดเป็นกิโลกิโลละ 550 บาทนะคะจำนวนชิ้นเราประมาณการคร่าวๆนะลูกค้าจ๋า 30-35 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการนะคะ 269 บาทนะคะ
62 บาท
โอ้ 262 บาทนะคะ
ค่ะ
262 262 ประมาณการก่อนนะคะ
262 บาท ลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตผ้าร่มค่ะ เหนื่อย
อีกรอบ เอาดีๆ เอาดีๆ action ไหม
ตัวแรกก็ไป
action ไหม
<coughs>
action
ลูกค้าจ๋าตัวแรกเป็นแจ็คเก็ตผ้าร่มนะคะ ลูกค้าจ๋าป้า
ใช่ค่ะ
ตัวแรกเป็นแบรนด์ Adidas มาเลยนะคะ
ฟิลล่าจ๋าเอาง่ายๆลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตผ้าร่ม
ค่ะ ค่ะ
เน้นแบรนด์ทุกตัว
ค่ะ
จะหยิบตัวที่1ก็แบรนด์2 3 4 5 9 10 12 13 4 15 แบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ แบรนด์ อ่ะ
เอาง่ายๆถุงนี้เราคัดสรรคุณภาพเกรด A แล้วก็เป็นแบรนด์ล้วนให้ลูกค้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า Adidas มีมา Nike มีมา ลูกค้าจ๋า Fila มีมา ลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ทุกตัว Reebok มีมานะค่ะ
ใช ค่ะภูมามีมานะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าจ้าถุงนี้ในราคา
ค่ะ
9,179 บาท
ค่ะ
แบรนด์ทุกตัว
ค่ะ
แบรนด์ทุกตัว
ค่ะ
แบรนด์ทุกตัวแต่แท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะคะแต่ว่าแบรนด์ทุกตัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นมือสองคัดเกรด A ของทางบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ
ซิปแตกอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะมีบ้างมีบ้างเสียหายอาจเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋าทำความสะอาดต้องเอาไปซักเอาไปรีดอาจเจอบ้างนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะอู้แต่สวยอ่ะ เป็นแจ็คเก็ตผ้าร่มที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้ ลูกค้าจ๋าใส่คลุมแดดคลุมลมได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะกันแดดกันลมกันหนาวได้นะคะยิ่งเป็นหมวดนี้นะผู้ชายก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ผู้หญิงก็ได้แล้วแต่อยากใส่นะลูกค้าคะแล้วแต่อยากใส่แต่ว่าสถานที่ตลาดนะลูกค้าจ๋าสามารถขายได้ทุกตลาดนะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเป็นช่องทางออนไลน์เด้อลูกค้าจ๋าแล้วยิ่งเป็นเสื้อคลุมเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดก็ใส่แต่เสื้อคลุม
ค่ะ
กันแดดได้นะคะอาดิดาสจ้า
อ๋ออ่ะแบรนด์ยี่ห้อมีเจอนะคะ ลูกค้าจาก Adidas Nike Puma Fila อีหยังเกาะคนหันหลังให้กันแหมแกปป้านะคะลูกค้าจ๋ามีคะมา
มีมานะคะพูม่ามีมาหมดเลยนะคะ
ค่ะ ไซส์เล็ก
เรื่องไซส์จ้ะนางค่ะ
มีมาค่ะ ลูกค้า จ๋าไซส์คละไซส์ค่ะไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะหลักๆอยู่ประมาณไซส์ M ไซส์ L นะคะ
ใช่ ค่ะอาดิดา
ไนกี้ค่ะ
ส เรื่องโทนสีจ้า
มีมาทุกสีจ้าลูกค้าจ๋าถามหาสีดำมีมาถามหาสีแดงมีมาถามหาสีน้ำเงินมีมาลูกค้าจ๋าโทนสีสันมีคละเคล้ากันมาแต่ยังคงเน้นเป็นเนื้อผ้าร่มเนื้อผ้าร่มเป็นแบรนด์กีฬานะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆเป็นแบรนด์ทุกตัวลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าบางท่านบอกว่าอยากได้เป็นแบรนด์ล้วนๆอยากได้เป็นเนื้อผ้าร่มแบบว่าไม่อยากได้อย่างอื่นแล้วอยากได้เป็นแจ็คเก็ตซื้อไปใส่เอง
ค่ะ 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 ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซื้อไปใส่เองก็ได้
ค่ะ
แต่เราคิดเป็นกิโลเหมือนเดิมนะเราไม่ได้ขายเป็นตัว2ตัวนะลูกค้าคะคืออันนี้ก็คือเปรียบเทียบก็คือขายเหมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายเป็นถุงมาเป็นถุงเราขายเป็นถุงคิดเป็นกิโลนะคะลูกค้าจ๋ากิโลละ500 บาท550นะคะ
550 550นะคะ
จ้าค่ะ 550นะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายวันนี้ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพราะว่าแฟนตัวยงของบัคกลับมาอีกครั้งค่ะลูกค้าจ๋าแฟนตัวยงกลับมาอีกครั้งนะคะแจกลูกค้านะคะลูกค้าจ๋าแจกสินค้าให้ลูกค้าแจกฟรีนะ
ค่ะ ค่ะ
แจกฟรีสำหรับคนที่เป็นแฟนตัวยงนะคะ
ใช่ค่ะแจกฟรีให้เลยนะคะแต่ว่าอันดับแรกต้องเป็นแฟนตัวยงก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันดับ2ตอนนี้ลูกค้าจ๋าซื้อ
CF
CF หมวดนี้ไปก่อน
ค่ะ
ถุงนี้ลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตผ้าร่ม
ค่ะ
เน้นแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าคะแบรนด์ทุกตัวจะตัวไหนๆก็แบรนด์
ค่ะ ค่ะ
แต่ละตัวไนกี้อาดิดาสพูม่ามีมาหมดฟิลล่ากีปงกีปรากนะคะจ๋า
มาหมดเลยค่ะ
มีมาหมดนะคะ
ใช่ค่ะไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีคละมานะคะผู้หญิงผู้ชายใส่ด้วยกันได้
ค่ะ
อุ๊ยวันนี้ใจดีอะ
ยังไง
รีวิวให้เห็นทุกตัวค่ะ
แบบไหนคะ อุ้ยสวยมากปะ
Adidas ค่ะ
คือจบถ่ายแดงแท
สวัสดี้ลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ คุณสุริยันนะคะ สอบถามมาว่ากางเกงทำงานลินินมีขายไหมคะ
กางเกงเนื้อผ้าลินินล้วนใช่ไหมคะไม่มีนะคะลูกค้าจ๋ากางเกงทำงานผู้หญิงหรือผู้ชายคะถ้าผู้ชายก็แนะนำเป็นกางเกงแบรนด์
ใช่ ค่ะ
Dockers อันนี้ก็ใส่ทำงานได้นะคะ
ได้เหมือนกันนะคะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตผ้าร่มเน้นแบรนด์กีฬาเอาง่ายๆลูกค้าจ๋าแบรนด์ทุกตัวนะคะแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะจ๊ะเป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 9,179 บาทนะคะน้ำหนัก 16.69 กิโลคิดเป็นกิโลกิโลละ550 บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการคร่าวๆ 30-35 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น262 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ